แต่แล้วดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองนะครับ แล้วก็ชุดที่สามนะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ หนึ่ง สอง หรือสามครับ ติ๊กตอก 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 พอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับ สำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับ ผมเลือกไพ่ชุดหนึ่งเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยรวมมันก็มีอะไรที่อาจจะ drop ไปบ้างนิดนึงนะครับ แต่ถ้าอยากให้เกิดด้านดีขึ้นคุณต้องไม่ลมแรงครับ แล้วก็ดีลคุยเก่งเก่งให้เป็นครับ แล้วก็พูดจาดีพร้อมภาพลักษณ์ดีครับ รับรองจะดีมากพอตัวเช่นเดียวกันนะครับ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับ ของคนที่เลือกไพ่ที่สองนะครับ เป็นยังไงบ้างเนาะ ว้าว โดยรวมถือว่า work มากพอตัวนะครับ และไปได้สวยอย่างมากเลยนะครับ ขอเพียงแค่คุณมีความเป็นผู้นำนิดนึงครับ ทำจิตใจให้ flow พร้อมบริหารเสน่ห์ให้ดีครับ และภาพลักษณ์ดีรับรอง work โคตรมาก work ยิ่ง work แน่นอนครับ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับ ของเรื่องที่สามนะครับ เป็นยังไงบ้างเนาะ โดยรวมมันก็อาจจะมีอะไรที่ drop ไปบ้างนะครับ แต่ที่อยากให้เกิดผลดีขึ้นอย่างแรก อย่างอย่างแรกนะครับ คุณต้องทำจิตใจให้ flow ครับ แล้วก็อดทนทำงานหนักและอดทนทำที่ได้ระวังจิตใจให้ balance และจะดีเองนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับจะตีไพ่ระหว่างที่หนึ่ง สอง สามเป็นเด่นสุดจะขออนุญาตตีไปที่สองเด่นสุดนะครับ เพราะว่าอัตราเปอร์เซ็นต์ไพ่ดีนะครับ เยอะกว่าชุดอื่นนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดเป็นขวาอาจารย์ด้วยนะครับ และใครยังไม่กดติดตามอาจารย์ก็รบกวนติดตามอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับด้วยรักครับผมอาจารย์เจียมพระเจ้าหมอดูมิชนี่ สวัสดี